สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนึ่ง ชาแนลอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ วันนี้ก็พบกับน้องหนึ่งอีกแล้วเนาะ นี่ค่ะมาชุดลายดอกเลยค่ะ สีสันสดใสว่ะ ดอกทั้งตัวเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้หนึ่งจะพาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าหนึ่งจะพาไปทำอะไรกิน เดี๋ยวหนึ่งก็จะมีแบบโชว์ก่อนนะคะ ว่าหนึ่งจะไปทำอะไรให้กิน นี่ มาทีละอย่างนี่ค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือผักกาดนะคะเพื่อนๆนี่ มีผักกาดก็ต้องมีอะไรอีกนะ <laughs> มีเยอะเลยค่ะหนึ่งไปตลาดมากับน้องมะเหมียวนะคะ ไปซื้อผักมาเต็มเลยค่ะ ว่าจะทำผักกิน นี่ มีอันนี้ด้วย อันนี้เขาน่าจะเรียกว่า บวบงูหรือเปล่าหนึ่งไม่มั่นใจ น่าจะเป็นบวบงูเนาะ ก็มีเยอะเลยเพื่อนๆเอาง่ายๆเลยค่ะหนึ่งยกกระมังให้ดูเลย กระมังผักของหนึ่ง เยอะมาก มีบรอกโคลี นี่บรอกโคลี นี่บรอกโคลีค่ะ แล้วก็มีมะเขือยาว <laughs> มีมะเขือยาว แล้วก็จะมี มะระค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นมะระ ขมมาก หนึ่งกินเท่าไรหนึ่งก็ว่ามันขมตลอดเลย แต่ว่ามันมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มะระมะระ แต่จะชอบที่สุดก็คือมะระขี้นกค่ะ แล้วก็จะมี มะเขือเปราะนี่ของโปรดเลยค่ะมะเขือเปราะ <laughs> แล้วก็จะมีถั่วพู นี่ถั่วพูทำเป็นหนวดเลย <laughs> ทำเป็นหนวด แล้วก็จะมีพริกนะคะเพื่อนๆนี่หนึ่งเอาพริกให้ดู พริกหนึ่งชอบพริกชนิดนี้มากเลยมัน สีสันเขาสวยแล้วมันก็ทำกินอร่อยนี่หนึ่งซื้อมา3 สีเลยค่ะ นี่ค่ะ พริกของหนึ่ง เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าหนึ่งจะพาไปทำอะไรกิน <laughs> มีพริกมีผักก็ต้องเป็นน้ำพริกผักต้มค่ะเพื่อนๆแต่ว่าหนึ่งจะทำเป็นน้ำพริกปลาทูนี่น้ำพริกปลาทูของเรา ปลาทูนี่ไงค่ะโอ้ยแม่ลวงนี่ค่ะพระเอกของหนึ่ง สองตัว100แพงมาก แพงมากเลยค่ะตัวนี้ หนึ่งก็จะไป พาเพื่อนๆพาไป ตำน้ำพริกปลาทูกินกันนะคะวันนี้เมนูเพื่อสุขภาพค่ะไปรับชมกันเลย เราก็จะทำการทอดปลาทูก่อนนะคะ วันนี้หนึ่งใช้ปลาทู2ตัวนะคะอีก1ตัวเอาไว้กินอีก1ตัวก็เอาไว้ใช้ตำน้ำพริกปลาทูนะคะเพื่อนๆนี่ปลาทูตัวใหญ่มาก กับอีกด้านหนึ่งของปลาทูนะคะเพื่อนๆ ค่อนข้างไหม้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะอันนี้หนึ่งก็กลับหมดสองข้างแล้วนะคะ น้ำมันกระเด็นนิดนึง ต่อไปหนึ่งก็จะทำการหั่นพริกนะคะ หั่นเป็น3ท่อนค่ะ พริกค่อนข้างมีขนาดใหญ่แล้วก็ค่อนข้างแบบยาวนิดนึงค่ะเพื่อนๆเราก็เลยต้องหั่นเขานิดนึงค่ะอันนี้พริกที่หนึ่งใช้หนึ่งจะใช้เป็นพริกหยวกแล้วก็พริก สีเขียวเข้มแล้วก็มีพริกสีแดงด้วยนะคะหนึ่งไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกันพริกอะไร ต่อไปก็จะเป็นหอมแดงนะคะหนึ่งก็จะทำการผ่าครึ่งค่ะก่อนอื่นหนึ่งก็จะทำการปอกเปลือกเขาก่อนแล้วก็เอาไปล้างนะคะแล้วก็เอามาหั่นค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะเพื่อนๆอันนี้หนึ่งก็ปอกล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างหนึ่งจะใช้กะเอาหมดเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ โฉมหน้าพริกของหนึ่งนะคะที่หนึ่งทำเตรียมไว้เมื่อกี้พริก3สี เป็นพริกที่สีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ สีเขียวสีแดงสีเขียวอ่อนค่ะ ต่อไปหนึ่งก็จะหั่นบวบอันนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกบวบงูหรือเปล่าน่าจะใช่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถั่วพู ต้มถั่วพูเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะนี้จะเป็นของโปรดหนึ่งเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นมะระค่ะ มะระนี่ก็รสชาติขมยืนยงคงกระพันจริงๆค่ะ <laughs> หนึ่งกินมะระทีไรหนึ่งว่ามันขมทุกทีเลยค่ะ ผักทุกอย่างเราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผักกาด หนึ่งไม่แน่ใจว่าเรียกผักกาดขาวหรือเปล่า น่าจะเป็นผักกาดนะคะเพื่อนๆ ไม่ค่อยเก่งเรื่องผักค่ะ แต่ชอบกินผัก เรียกไม่ค่อยถูกนะคะ นี่ หนึ่งก็จะใช้อยู่2ต้นค่ะ แล้วก็บรอกโคลี บรอกโคลีนี้ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเพื่อนๆ หัวกำลังสวยเลยค่ะ อันนี้หนึ่งไปซื้อมาจากตลาดนะคะ อันนี้หนึ่งก็จะนำพริกที่หนึ่งหั่นไว้นะคะ เอามาใส่หม้ออบลมร้อนหรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ จะทำการคั่วพริกในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้หนึ่งก็ตั้งเวลาแต่ว่าหนึ่งไม่ได้บอกนะคะว่าตั้งกี่นาที น่าจะประมาณ10นาทีอยู่ที่ความร้อน180ค่ะ นี่ค่ะ ค่อนข้างออกจะไหม้นิดนึงค่ะ ใช้ไฟแรงไปหน่อยค่ะ เสร็จแล้วกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมของกระเทียมแล้วก็หัวหอมแล้วก็พริกหอมฉุนจมูกเลยค่ะ เราก็จะคีบออกจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เอามาใส่จานพักให้เย็นก่อนค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนใดท่านใดที่มีหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใช้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ปกติหนึ่งจะคั่วในกระทะค่ะ กระทะก็จะดำมาก นี่นะคะ น่ากินมาก เราก็ทำการแกะเปลือกลอกเปลือกพริกออกนะคะ ที่เขาออกค่อนข้างจะดำๆค่ะ แกะออกให้หมดเลยจ้า อันนี้พริกสีแดงนะคะ ใส่หอม แกะให้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆที่เราทำการทอดไร้น้ำมันเมื่อกี้ค่ะ นี่ใส่ไปให้เต็มครกเลยค่ะ แล้วก็ตำนะคะ ตำเครื่องให้เข้ากันค่ะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะเพื่อนๆเต็มครกเลยค่ะ <laughs> ครกอันนี้ค่ะที่หนึ่งชอบใช้ตำแตงตำซั่วตำหอยแครงเงี้ยค่ะ ใช้ใบเดียวกันเลย ค่อนข้างเล็กนิดนึงค่ะ นี่ละเอียดแล้ว เราก็จะนำปลาทูนะคะ ที่เราแกะ กั้งนะคะ ต้องแกะกั้งออกให้หมดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะแบบตำคอเราค่ะเพื่อนๆอันตรายมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอาปลาทูมาโขลกกับพริกเรานะคะ ให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆโขลกไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นหนึ่งก็จะเติมน้ำมะนาวลงไปเลย มะนาวนี้หนึ่งใช้อยู่ที่1ลูกนะคะ บีบลงไปเลยค่ะเพื่อนๆกลิ่นหอมมาก มะนาวหอมอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไป1ช้อน 2ช้อน 3ช้อน <laughs> แล้วก็น้ำปลาร้านัวๆค่ะเพื่อนๆชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะ หนึ่งใช้อยู่ที่2ช้อนค่ะกลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ค่อยๆโขลกลงไปนะคะ ให้น้ำปลาน้ำปลาร้านะคะ เข้ากันนะคะ เต็มครกเลยค่ะ แล้วก็ผงนัวค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ เติมลงไปนิดนึง นี่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว สีสันน่ากินมากๆ คือหนึ่งใช้พริก3สีนะคะ มันก็จะออกค่อนข้างแบบครบทุกสีเลยค่ะเพื่อนๆ สีเข้มข้นมาก เต็มถ้วยพอดีเลยค่ะ มื้อนี้อิ่มแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะ นี่สีสดมากๆ พรีเซนต์พริกอีกแล้ว <laughs> หนึ่งก็จะไปต้มน้ำเปล่าอะค่ะ ต้มน้ำเปล่าเดือด แล้วก็เอามาใส่ ผสม ถ้าใครชอบแบบข้นๆก็ไม่ต้องผสมน้ำเปล่านะคะ แต่หนึ่งชอบแบบ มีน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกก็เลยเติมน้ำเปล่าลงไปด้วย โรยต้นหอมผักชีลงไปด้วยนะคะ อันนี้หนึ่งไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ หนึ่งก็จะแบ่งใส่ถ้วยน้อยลงไปค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำพริกปลาทูของเรา น่ากินมากๆเลยค่ะ เราก็จะนำไปใส่ที่ ถาดผักของเรานะคะ ไปแล้วไปแล้ว นี่ค่ะ ผักของเราที่หนึ่งทำการลวกนะคะ เต็มเลย เต็มถาดพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆทำง่ายสะดวกนะคะเพื่อนๆ ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ กินผักมีประโยชน์นะคะ นี่หนึ่งก็จะโรยต้นหอมผักชีลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ ประดับนิดนึง นี่เสร็จแล้ว อันนี้ก็เอามาไว้บนโต๊ะกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีปลาดุกปิ้ง ปลาทูที่เราทอดไว้ นี่แล้วก็ผักแสนอร่อยของเรา มื้อนี้อิ่มค่ะ กินข้าวได้ 2-3 จานแน่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้หนึ่งก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปตำปลาทู หรือป่นปลาทูนะคะเพื่อนๆ กินกับผักลวกอร่อยๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้น้องหนึ่ง Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย